วัสดีครับพี่น้องป้องปายครับสุแม่สู่คนนะครับ เมื่อนี้นะครับอ่ามาบอกนะครับมาบอกเทคนิคนะครับ การใส่อ่าเวลาเฮาไปปั่นหน้าไปไถหน้าย่ำย่ำฝนนะครับย่ำฝนย่ำขี้ตมเนาะลงไห้ลงหน้าเนาะครับเนาะ วิธีนะครับรถติดรถจมนะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังยากนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาตัวอย่างนะครับ นี่ครับคือเฮาเอาเหล็กอ่าเสื่อมเหล็กนะครับใส่หมองนี้นะครับดามเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเหล็ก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 ปอง นะครับเหล็กปองนะครับเอามาใส่ นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลารถติดรถจมนะครับบ่ว่าสองข้างบ่ว่าสิเป็นข้างเดียว นะครับ ก็มีเหล็กนะครับนี่ครับ มาสอด นะครับพี่น้องครับเอากระสอดใส่เลยครับพี่น้อง อ่า นี่ครับแล้วมันจะมีรูอยู่นะครับมีรูนะครับเขาก็ อ่าหามารูมายัดใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเข้ากับไปเดินนาเลยครับ ขึ้นง่ายๆเลยพี่น้องบานนี้ไม่ต้องมายุ่งยากนะครับบานนี้ นี่แหละครับการเทคนิคนะครับ เวลารถติดรถจมรถลมรถจมนะครับ อ่าเข้ากับมาไว้ข้างหลังนะครับหามึงไว้ดีๆนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่คือเทคนิคนะครับเวลารถจมรถติด วิธี อ่าเฮ็ดผู้เดียวก็ขึ้นได้บ่ต้องไปเสียเวลาไปจ้างเสียเงิน นะครับจ้างรถมาดึงนะครับเสียเวลาเวลาเฮาเสียแห้งตัวนี้ก็คือสอดเหล็กใส่เลยนะครับ สอดเหล็กใส่นะครับก็บ่ต้องใส่ดอกกันฟรีนะครับ ก็เหยียบไปเลยบาดนี้เอ่อสบายนะครับเอาลองมึงเด้อ ถ้ามาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์มีคลิปหน้าคลิปเด็ดๆคลิปม่วนๆเดี๋ยวสิมาเอาลงให้พี่น้องได้รับฟังรับชมกันนะครับขอบคุณครับ